สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟรมจาก We Love Pattern นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ สี่ เลยนะคะ ที่จะพาลูกค้าเนี่ยไปรู้จักกับผ้าอีกหนึ่งชนิดของเรานะคะ นั่นก็คือผ้าคอตตอนเรยอน สามศูนย์สอง ค่ะ ผ้าเรยอนตัวนี้นะคะ ก็เป็นผ้าที่อยู่ในกลุ่มเส้นใยธรรมชาติเหมือนกับผ้าคอตตอน ซี เอ็ม สี่สิบ เลย แต่ว่าผ้าตัวนี้นะคะก็จะมีความนิ่มกว่าทิ้งตัวมากกว่าค่ะ ผ้าตัวนี้จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักของผ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัม ซึ่งผ้าตัวนี้เนี่ยระบายอากาศได้ดีเหมือนกันนะคะ ระบายความร้อนได้ดี เหมาะสำหรับนำไปทำเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ อย่างเป็นเสื้อเชิ้ตฮาวายแบบนี้ จะทำเป็นกางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลย นอกเหนือจากนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะนำผ้าตัวนี้ไปตัดเป็นมินิเดรส ชุดเดรส ชุดตุ๊กตานะคะ หรือว่าชุดน้องหมาน้องแมวได้อีกด้วยค่ะ ลูกค้านะคะสามารถดูเนื้อผ้าผ้าเรยอนตัวนี้เนี่ยได้ใกล้ๆเลยได้ในเพจ Facebook ของเรานะคะ ในอัลบั้มชนิดผ้าพิมพ์ลายค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ทางช่องทาง Instagram We Love Pattern เพจ Facebook We Love Pattern ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ อี พี หน้าก็ฝากลูกค้าติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ